ใช่มันตลกมากเลย โอ้โห ดูนี่สิ ช็อกโกแลตถังใหญ่มาก โอ้โห นี่มันที่ไหนเนี่ย ว้าว เราหลุดเข้ามาใน challenge ล่ะ โอ้เย่ ให้ตายฉันได้ถังเล็กมาก ส่วนฉันมีขนาดปานกลาง ฉันชอบโมทิเซอร์ ไม่อยากจะเชื่อ ว้าว ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย สาวๆดูทางนี้สิ ทำไมไม่จะทำแบบนี้อะ เออก็ได้ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย โอ้ เออ เฮ้ยตลกจังเลยโซอี้กลืนถัง ฮะ ตลกตายละ โอ้ จมูกฉัน เออช่างเถอะโซอี้กินแล้ว ทีนี้ก็ตาฉันกินบ้าง มันทั้งหวานและก็อร่อยมากๆช็อกโกแลตก็แทบละลายในปากไปเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้หยุดไม่ได้แล้ว โอ้ยำยำยำ โอ้นี่สิตลกจัง พวกเธอเห็นนี่ไหมหนวดของฉันชอบหรือเปล่า ฉันคิดว่ามันเจ๋งมาก โอ้โห ให้ฉันลองหนวดเขาของเธอบ้างสิ ไม่มีทางหยุดฝันกลางวันไปเลย โอ้ยก็ได้ตามนั้น ฉันมีถังที่ใหญ่กว่าต้องเยอะ กินได้ทั้งปีเลย ข้างในก็หวานและก็อร่อย นี่มันสุดยอด อร่อยจนต้องเลียนิ้ว ต้องกินมากกว่านี้ โอ้เคนนี่โชคดีจังเลย อะไรอยากได้ขนมไหม งั้นก็รับนะ แล้วเข้าฉันรอรับอยู่ ฮะ ฉันล้อเล่นนะ เฮ้บริตนี่อยากกินบ้างไหม โอ้ยเชื่อก็โง่แล้ว ถามจริงเออก็ได้ โซอี้ฉันเปลี่ยนใจแล้ว รับนะบริตนี่อยู่กับที่นะมันเป็นขนมของฉัน ไม่ใช่ของฉันต่างหาก มาเลย ตีได้ดีจริงๆอ๋อฮะ เออแล้วมันลอยไปแล้วเซ็งจัง ฉันรับได้ เจ๋ง วิเศษไปเลย เคนนี่เธอเห็นขนมของเราไหมมันลอยมาทางนี้ หรือว่าเธอกินไปแล้วอะ ฮะโทษทีฉันอดใจไม่ไหวอะ โอ้ไม่นะมันคือเจลลี่รสบรอกโคลี่อะ ฝันร้ายแน่ๆฉันจะอ้วกแล้ว แต่ฉันยังโชคดี แต่บริตนี่สิน่าสงสาร แย่ที่สุด เพื่อนๆใครก็ได้เริ่มก่อนที ไม่ใช่ฉันแน่นอน ไม่เคนนี่เราเข้าเธอก่อนเลยนะ ก็ได้ก็ได้สาวๆฉันพร้อมแล้ว โอ้ยเจลลี่รสบรอกโคลี่มีกลิ่นที่น่าขยะแขยงด้วย ทั้งหน้าตาและก็รสชาติมันแย่ที่สุดเลย นี่เป็นอาหารที่แย่ที่สุดฉันเคยกินมาก่อน เคนนี่เธอคือฮีโร่ของเรานะ เก่งมาก ขอบคุณนะสาวๆแต่ฉันรู้สึกไม่ดีขึ้นเลย แย่ที่สุด เหลือแค่นิดเดียวแล้ว ต้องรีบกินให้หมด ใจลืมมันไป พอแล้วฉันทำสำเร็จ เตรียมถังให้พร้อมฉันรู้สึกจะอ้วกอะ แม่จ๋า เคนนี่เธอโอเคไหม ไม่นะอย่าเพิ่งตาย แย่ที่สุดเลย โอ้ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันชอบกลิ่นหอมหวานของช็อกโกแลตมากๆบางทีมันอาจช่วยเคนนี่ได้ก็ได้นะ เธออยากกินช็อกโกแลตไหมเคนนี่งั้นก็ลุกขึ้นมา ใช่แล้วมันได้ผลเมื่อกี้เป็นแค่ความฝันนะโอ้เซ็งอะทีนี้ก็ตาเธอแล้วโซอี้ได้เลย กินบรอกโคลีขนาดแค่ไหนก็แย่อยู่ดีอะแต่เพื่อนตอนนั้นของฉันต้องชอบมันมากๆแล้วทำไมพวกเธอมองฉันแบบนั้นน่ะ นี่ไม่ยุติธรรมเลยนะเธอต้องกินให้หมด น่าเบื่อจริงๆฉันต้องกินสิ่งที่แย่แบบนี้นั่นเหรอแถมมันก็เลอะด้วย โอ้ยในตอนนี้ทำได้แค่นึกถึงสิ่งดีๆแต่ว่ามันก็ไม่ได้ผล นี่มันฝันร้ายชัดๆแค่ดูก็รู้สึกไม่ดีแล้วนี่มันเกินกำลังของฉัน นี่จะไปไหนอะ เรากินแล้วนะตอนนี้ก็ตาเธอ ก็ได้ก็ได้ ฉันแน่ใจว่าฉันบีบมันออกมาไม่ได้จะได้ไม่ต้องกินมันไง ฉันบอกแล้วเห็นไหม แล้วพวกเขาหายไปไหนอะ โอ้ยเขายังเชื่อ เราอยู่นี่บริตนี่ไม่ต้องกลัวนะเราจะช่วยเธอเอง ไม่นะอย่าทำได้โปรดอย่าทำแบบนั้น โอ้น่าขยะแขยง พอที หยุดนะฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันเชื่อตัวเธอเธอทำได้ อ้า โอ้ฉันทำมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ฉันว่าฉันไม่เป็นอะไรนะ โอ้ไม่นะหัวฉันนะ ฮะตลกจังเลย แต่ว่ายังขาดจมูกไปอยู่นะ โอ้ต้องอย่างนี้สิตัวตลก อ๋อต้องอย่างนี้สิ ให้ตายฉันได้นูเทลล่าที่เล็กที่สุดแต่ก็ยังดีนะได้เค้กป๊อปแบบขนาดปกติมา โอ้ส่วนฉันได้นูเทลล่าถังยักษ์ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อนี่มันบ้าไปแล้ว โซอี้เธอโชคดีจริงๆสาวๆไม่ว่าอะไรจะเริ่มก่อนนะฉันอยากกินมันมากๆเลย โอ้ใช่สวยมากเค้กป๊อปจุ่มในช็อกโกแลตยิ่งเจ๋งกว่าจุ๊บจุ๊บซี่อีกอะฉันจะเลียแบบนี้เพราะฉันมีนูเทลล่าเยอะมากแล้วมันจะไม่หมดง่ายๆแน่นอน โอ้ดูสิน่ากินแค่ไหน รู้อะไรไหมฉันหยุดไม่ได้แล้วฉันอยากกัดเข้าไปเลย อร่อยเกินบรรยายอะ โอ้ ฉันทำเค้กป๊อปหล่นก็ไม่เป็นไรมันยิ่งอร่อยยิ่งกว่าเดิม วิเศษไปเลยได้เวลาที่ฉันมีความสุขกับเค้กป๊อปของฉันแล้ว ฉันจะราดนูเทลล่าลงไปแบบนี้ ไม่ได้ผลนะ แต่ไม่เป็นไรฉันมีนิ้วอยู่ ฉันสามารถใช้มันได้ฉันชอบใช้วิธีนี้ตอนที่มันเหลือน้อยมาก ทีนี้ก็มาทาให้ทั่วเค้กป๊อปของฉันกัน แล้วก็มาลอง ต้องอย่างนี้สิมันอร่อยเกินบรรยายเลย ฉันมีความสุขมาก ฉันรู้สึกว่าเคนนี่มีช็อกโกแลตเยอะมากๆเลยนะฉันคงลองได้สักหน่อยแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วย แค่ต้องทำแบบเงียบๆอะไรอะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรช่างเถอะ ใช่แล้วแผนการชั่วร้ายของฉันสำเร็จ ได้นูเทลล่าออกมาเข็มหนึ่งนะโอ้ต้องรีบปิดถังไว้ก่อนไม่อย่างนั้นนูเทลล่าจะไหลออกมาหมด แค่พลาสเตอร์2 อันก็พอแล้ว แบบนี้ทำให้ออกมาสวยด้วย และทีนี้ช่วงเวลาแห่งความสุข บีบนูเทลล่าราดบนเค้กป๊อปเลยแล้วก็มาลอง เออใช่แล้วนี่มันอร่อยมากๆเจ๋งอะ แล้วเข้าสิอีกนิดเดียวฉันเกือบจะยกเค้กป๊อปยักษ์ขึ้นมาได้แล้วหรือว่าไม่อะ แบบนี้ล่ะเอาไม่นะไม่นะลม นี่ใครปิดไฟอะ ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย เธอมองไม่เห็นอะไรเพราะเธอมีเค้กป๊อปบนหัวไงล่ะ หัวเราะอย่างนั้นเหรอ แล้วอย่างนี้ล่ะยังตลกอยู่ไหมเออเธอจ๋าเธอกลัว อียะ โอ้หัวฉัน พวกเธอหลับกันงั้นเหรอช่างเธอแค่มีเค้กป๊อปฉันก็ไม่ต้องการใครอีกแล้ว ยกเว้นนูเทลล่านะ สุดยอดไปเลย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดติดตามช่องของเรานะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย